สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะวัดเจติภูมินะครับ หรือวัดพระธาตุขามแก่นนะครับถือว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆในจังหวัดขอนแก่นนะครับใครมาก็ต้องมาไหว้พระธาตุขามแก่นนะครับ แปลกสะดุดตานะครับเราก็หาที่ไหนไม่ค่อยมีนอกจากภาคเหนือภาคอีสานวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นไวรัลนะครับอยู่ของศิลปะแนว Naïve art นะครับหรือว่าเป็นศิลปะแนวบริสุทธิ์นั่นเองนะครับซึ่งศิลปะแนวนี้นะครับโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองอยากรู้เดี๋ยวตามกันไปดูว่าเป็นเรื่องราวและรูปแบบอะไรนะฮะไปตามหากันดูนะครับ วันนี้มาตามหาน้องมอมนะครับหายังไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปถามคนแถวนี้หน่อยว่ารู้จักหรือเปล่าสวัสดีครับพี่ว่ารู้จักมอมไหมพี่มาหามอม
ก็เคยเห็นอยู่ตั้งหน้าโบสถ์อะค่ะมาตั้งนานแล้วก็ไม่ทราบว่าคือตัวอะไรเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ทราบว่าคือตัวอะไร
ต้องว่าอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวต้องไปดูนะ
เหรอคะ
เดี๋ยวลองไปดูจัดสักหน่อยครับ
ค่ะ
เจอแล้วพวกเราเจอแล้ว นี่เลย แล้วนะฮะน้องมอมนะครับดูน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะครับมักจะเรียกกันว่ามาร์ชเมลโล่ Himmapan หรือว่าหิมพานต์มาร์ชเมลโล่นะ พานมาร์ชเมลโล่ครับน้องมอมนะครับแต่เกิดจากความศรัทธาล้วนๆนะครับของผู้คนในพื้นที่และก็ปั้นออกมาเป็นในรูปแบบที่จะส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับวันนี้เราเรียกศิลปะแนวนี้ว่าแนว Naïve art นะครับหรือว่าแนวศิลปะแบบบริสุทธิ์นั่นเองนะครับทุกวันนี้นะครับ Naïve art นะครับได้รับการยอมรับแล้วนะครับและมีการสอนและเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับแม้นี่คือ สิงห์นั่นแหละแต่ว่าเราก็มองแล้วว่ามันมีรูปร่างที่น่ารักมากนะครับ ชาวบ้านพระ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการที่จะส่งเสริมพุทธศาสนาวันนี้พวกเขาทำให้เราเห็นแล้วว่ามาร์ชเมลโล่ Himmapan ต์จากที่พวกเขาทำให้ผู้คนในยุคปัจจุบันนะครับเข้าใจถึงศิลปะนี่คือหนึ่งในศิลปะ Naïve art ที่เราเห็นอยู่และกำลังดังมากในโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะครับนี่คือมอมครับแห่งวัดพระธาตุขามแก่นขอนแก่นนั่นเองครับแวะมาชมกันนะครับ